ค่ะสวัสดีค่ะ
วีโก้
ค่ะวีโก้เทอร์โบหอนค่ะ
เทอร์โบหอน จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวจะให้
มาฟังเสียง
ช่างเปอร์ครับลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยนะครับว่าเทอร์โบหอน
อยากรู้ว่าหมอหอนไม่หอนนะ
เดี๋ยวเราจะสตาร์ทแล้วก็เร่ง
เออคำว่าหอนคือยังไงครับวีโก้หอนชอบหอนมากวีโก้ หอนยังไงครับหอนยังไงครับ จะรู้ได้ไงว่าหอนเนี่ย แค่
รู้รู้
ไม่ใช่เสียงเทอร์โบเขาแรงเหรอ
ท้าย มา
ผิดปกติแล้วอย่างเงี้ย
วู้วู้ เอาอีกทีสามที อ่านะฮะคือเสียงวีโก้เทอร์โบหอนนะครับ
ชัดไหมหมอเสียงชัดไหม
ชัดอยู่วู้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 ใช่ป่ะเสียงวู้วู้นะ
ครับ
ผมนึกว่าเสียงเทอร์โบเขาแรงนะ
เราก็ต้องแก้ปัญหา
มันหอนผิดปกติ
เหรอ
เดี๋ยวถอดใบพัดมาดูก็รู้แล้ว
เหรอ
จะได้รู้ว่ามีตรงไหนบกพร่อง
เอาบกพร่องอยู่แล้วเจ๊แล้วแล้วเจ๊จะเอาอะไรให้เขานะ
ใช่ ก็จะมีถ้าไม่มีแกนหน้า ใบหน้ากับแกนหลังต้องมีอะไรที่มันเสียหายแล้วก็จะเช็คพวกครีบพวกระบบมันนะคะ
ครับ อ๋อแล้ว
คันนี้ลูกค้าใช้แบบเดิมเดิม เดิมๆก็คือแบบตรงรุ่นนะคะ
เอาแบบตรงรุ่นเหรอ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าซอต้องหาเทอร์โบแปรผันเปลี่ยนให้มันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ แต่ตอนนี้ว่าถ้าลูกค้า
อยู่ตรงไหนวะเทอร์โบเนี่ย
อยู่นี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่มันเป็นไม่เยอะเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนยกลูกก็ได้
ฝั่งนี้ เอาใบหลังกับคีบหวีแปรผันมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะอ่า แต่หมายแต่หมายถึงโครงพวกอะไรอะ
หน้าหมอพวกนี้
เออนี่นี่นี่เปิดโชว์เนี่ยกึบกับกึบกับไปหน่อยนะกึบกับไปหน่อย
อ่าอันนี้ดูตัวอย่าง อันนี้คือครีบ
ครีบหรือหวี
คีบคีบเสียหมดแล้ว
เนี่ยมันมันจะกึบกับกึบกับเนี่ย
ส่วนสำคัญอยู่ในโครง
ทำไงให้เป็นกึบกับได้ลองลองลองทำให้ผมเป็นกึบกับกึบกับเลย
นะ นี่ไง
ปิดเปิดปิดเปิด
เวลาเวลามันทำงานเนี่ยมันมันรีดไอเสียเนี่ย
เออ เออนี่ฮะ
เห็นนะฟันฟันมันล้มหมดแล้วเนี่ย
มันจะขัดบางที มันก็
เออ
เนี่ย
คือตายอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นนะปากมันบิ่นมันเบี้ยวหมดแล้วเนี่ย
เออเออ อันนี้คือส่วนที่สวมอยู่ในโข่งนะ
ใช่แล้วก็มันจะอยู่กับใบพัดใบพัดมันจะหมุนอยู่ตรงนี้
เออใบหลังไง
นั่นแหละครับมันจะมีปัญหา
ซึ่งมันก็จะกินกับใบกินกันกับใบพัดนี่แหละ
มันมันกินกันเอง <laughs> คือมันมันหลุดใบพัดแตกมามันก็มาชนพวกนี้มันก็เลยพังด้วยกัน
กินกันเองนะ พังด้วยกัน
เป็นอายุการใช้งาน
เดี๋ยวเราถอดมาดูหมอเดี๋ยวรู้เลย
เออ เอ้ยผมจะรอดีไหมเนี่ย <laughs> ผมจะไปแล้วนะ
ก็เดี๋ยวหมอค่อยมาเพราะว่าใช้เวลานานอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ดูก็ได้ เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ดู
ใช่มันลื้อยากเหมือนกันนะครับดู
ต้องรื้อออกมาก่อนมันอยู่ด้านล่าง
นะฮะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าได้ยินเสียงวีโก้เทอร์โบหอนแล้วกัน
ก็เดี๋ยวทำเสร็จ
ทีนี้ ถ้า
ก็ใครใครมีอาการอย่างนี้สังเกตเทอร์โบไว้ได้เลย
เรียบร้อยค่อยว่ากัน
ครับ ถ้าใครจะเอาสเต็ปเดิมก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหรือจะแปลงก็ได้
บางคนก็รำคาญระบบเดิมก็เปลี่ยนเป็น
มีทั้งแปลงทั้งซ่อม
ดีแม็ก
บางทีมอเตอร์มันมีปัญหาก็ถอดมอเตอร์ออกแปลงใส่ดีแม็กสามพันเลย
สามพันเลย อันนี้ฮะดีแม็กสามพัน
จบจบ
เดี๋ยวจะให้ชม ดีแม็ก สามพัน นะครับ
อ่ะเดี๋ยวหมอไปก่อน
นี่ฮะบางคนนี่แปลงอย่างนี้เลยฮะ ดีแม็ก
ไปไหนแล้วล่ะ
สามพันใส่เลย นี่ใช่ไหม ซะ
ในกรณีถ้าอยากจะแปลงค่ะ
นี่ฮะในกรณีที่อยากจะแปลง เทอร์โบดีแม็กสามพันไปเลยฮะ
อันนี้ใบ billet
ใบ billet ปากธรรมดามาตรฐานทั่วไป
ใช่ วิ่งง่ายขับ
วิ่งง่ายถ้าถามว่า
สบายๆค่ะ
เอ้า แล้วเหยียบจะเซจะพุ่งจะแซงได้ดังเดิมหรือเปล่า
มันก็พุ่งค่ะ แต่ว่าบางคนก็คือ remap เพิ่มเติม
เออ
มันก็จะช่วยให้ระบบทำงานดีขึ้น
ครับ
Remap ปิดมอเตอร์ด้วยจะได้ตัดปัญหา
แก้แบบว่าเหมือนกับคล้ายๆกับ
อะไร
ถอดมอเตอร์ออกได้เลย
ถอดมอเตอร์ออกได้เลยอ่ะสเต็ปมอเตอร์นะ
ครับ เปลี่ยนพวกนี้แล้วก็ตอนนี้เทอร์โบจะแยกออกจากมอเตอร์แล้ว
เออ
ก็เป็นเทอร์โบระบบของมันใช้ wastegate คุมในตัว
ใช้วัดเกตตัวตัวเดิมเนี่ยของมันเนี่ยตัวติดเนี่ย
ใช่ของของเก่ามันใช้มอเตอร์คุมไง
อืม
อันนี้วิ่งง่าย
พอมอเตอร์มันชอบมีปัญหาไฟโชว์ก็แยกมอเตอร์ออกจากเทอร์โบเลยแปลงเป็นสเต็ปเนี้ย
เออ
นั่นแหละ
แล้วก็ไป
แล้วก็
remap ปรับรอบปรับแรงดันใหม่แล้วก็จูนปิดมอเตอร์ได้เลยถอดมอเตอร์ออกตัดปัญหาเรื่องไฟโชว์
เออ
จะได้วิ่งดี
สเต็ปมอเตอร์เทอร์โบเลย
ปิดโค้ดเลยปิดโค้ดอะไรของที่โชว์โชว์ใช่ปะ
ประมาณนั้นใช่ใช่
มอเตอร์
อ่า
ตัดปัญหาได้เลย
อ่านะฮะวีโก้
เดี๋ยวมาชมเนาะตอนเสร็จเรียบร้อย
เทอร์โบหอนนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วซอถ่ายให้ดูนะ
ได้ค่ะ
วิดีโอนะ
ได้
ครับ
สำหรับรถวีโก้นะคะ เราก็รื้อเทอร์โบออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เช็คเรียบร้อยนะคะ ครีบแปรผันเสียแล้วก็แกนใบหลังค่ะ ตอนนี้ก็จะถึงเวลาที่เราจะต้องประกอบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะ ของที่เราถอดออกค่ะ ที่เราเปลี่ยนนะคะ ก็จะมีครีบแปรผันค่ะ แล้วก็แกนใบหลังนะคะ ในส่วนของตัวเทอร์โบเราก็จะทำการล้างนะคะ มันจะมีเขม่าเยอะค่ะ เนื่องจากการใช้งาน ในส่วนของเขาเดิมนะคะ เทอร์โบซ่อมเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะประกอบเทอร์โบนะคะ เดี๋ยวใส่ไปพร้อมกับเขาค่ะ กำลังประกอบเทอร์โบค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือซ่อมเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน
เครื่องเครื่องก็ดัง
แบบนี้เป็นสเต็ปเดิมๆนะคะ โอเคค่ะ ไม่มีเสียงหอนแล้วนะคะ เนื่องจากเราเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยค่ะ ลองรถเรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ เมื่อวาน
ที่ติดตั้งไปเป็นไงบ้าง โอเคไหม
ก็วิ่ง โอเคค่ะ
ลูกค้า
ลูกค้าก็วิ่งดีนะคะ ก็คือเราติดตั้งแล้วเราก็ลองคือไม่หอน
ไม่หอแล้ว
ก็คือตรงจุดประสงค์ แล้วก็เทอร์โบก็วิ่งดีเหมือนเดิมค่ะ
อ่า แล้วเขา
เท่ากับว่าเรียบร้อย
เขาบอกว่าเหยียบพุ่งดีไหม
ก็พุ่งค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบสเต็ปเดิมเลย
เออ
ค่ะ ลื่นดี
โอเค เพราะเราไม่ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้โมไอดีแม็กสามพันใส่นะครับ
ใช่ค่ะ มันแล้วแต่ลูกค้าแต่ก็โอเคดีค่ะ
ครับ แล้วเนี่ยเตรียมเทอร์โบทำอะไรไหนดูดิ
ตอนนะคะ
ไหนไหน
ตอนนี้เตรียมส่งค่ะ
เตรียมส่งไหนไหนไหนครับ ขอดูหน่อยครับ นี่นะครับใครจะ เอ่อติดต่อซอมิวนะก็มาเลยนะครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นศูนย์แปดค่ะ
อะไรนะ
รุ่น จี เอฟ ศูนย์แปด
ที เอฟ ศูนย์แปดนะฮะ
ใส่ในเครื่องเดก้าสองร้อยเจ็ดสิบแรงค่ะ
ใส่ในเครื่องเดก้าสองร้อยเจ็ดสิบแรงอะไรจะให้ดูอะไร
ตัวนี้
อ่าอ่าโชว์โชว์โชว์
ศูนย์แปด อ่า
ว้าวแวววาว
สวยงาม ตัวนี้ใส่ในสิบล้อนครปฐมเนี่ยค่ะ
แวววาวนะครับ สิบล้อนครปฐมนะครับอ่าสวยงามมากนะครับ
อ่า แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะตัวนี้ส่งสมุทรปราการค่ะ
โครงหลัง อ่าสมุทรปราการ
เทอร์โบ
เทอร์โบอะไรอ่ะห้าสิบเนี่ย
ใช่ ตัวนี้
โฮเซต เอช เอ็กซ์ ห้าสิบหรือว่าไง
ใช่ค่ะ
โครงหลังเบอร์เจ็ดสิบ
อ่า นี้ใส่สิบล้อนะคะแล้วก็ตัวนี้รถไถ
อันนี้อะไรทำไมน้อยจัง อ๋อรถไถเออ
ก็คือจะเป็นเครื่องที่แบบไม่ใหญ่มาก
เอาแล้วเทอร์โบเขาเป็นอะไร
อ่า ก็คือเปลี่ยนโครงซิ่งให้แรงขึ้น เหมือนติดตั้งใหม่อะค่ะ
เทอร์เทอร์ เอาเทอร์โบเดิมเขาเป็นอะไร
ก็เขาติดตั้งใหม่
เขาติดตั้งใหม่
ใช่ค่ะ ก็เลยใช้เป็นอันนี้เทอร์โบโฮเซตเหมือนกันค่ะ รถไถ
อ๋อโฮเซตน้อยอ่ะ
เอช เอ็กซ์ สามห้า
อ๋อโฮเซตเอชเอส
ตัวนี้ส่งปากช่องนครราชสีมาค่ะ
สามห้า ครับ นะฮะ
จะมีส่งปากช่อง ตัวนี้ส่งปากการ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้ามารับเอง
ครับ
ค่ะ
นี่ฮะถ้าใครสนใจงานซอมิวช่างเบนซ์นะครับก็ตามนี้เลยนะครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย
สินค้าสำหรับส่ง
เบอร์โทรนี่นะครับ ไม่ต้องโทรหาผมนะโทรนี่ได้ได้โดยตรงเลยครับ
ค่ะ ก็มีบริการแนะนำค่ะ
อ่า
การติดตั้งหรืออะไรแบบนี้
เอ่อแนะนำการติดตั้งนะครับถ้าใครอยู่ใกล้หรืออยากจะมาขอคำแนะนำจาก
ค่ะ ได้ค่ะ
ซอมิวช่างเบนซ์ก็มาได้เลยนะฮะ
นี่นี่ตามนี้
เนี่ยโชว์โชว์โชว์เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการนะฮะมาติดตั้งเทอร์โบที่ร้านนะครับก็พิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้นะครับมานพเทอร์โบ อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ถ้าชอบซอมิวก็ โทรหาซอมิวเลยเดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้นะครับเฮ้ยเบอร์ให้แล้วเมื่อกี้นะครับ หรือถ้าชอบช่างเปอร์ก็โทรหาช่างเปอร์หรือผมก็ได้นะครับ นะก็ดีอย่างนะครับถ้าใครมาเลือกซื้อที่ร้าน เอ่อเทอร์โบหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ ทางร้านรับประกันให้นะครับอย่างเทอร์โบนี่รับประกันให้หนึ่งเดือนนะครับ เราก็จะเลือกเทอร์โบที่ เอ่อเราใช้เป็นประจำนะทดสอบแล้วว่ามัน เอ่อแข็งแรงทนทานนะฮะมาติดตั้งให้ลูกค้านะเดี๋ยวจะให้ดูอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับพวกเขาเนี่ยครับ พวกเขาเทอร์โบ อ่าสิบล้อ หกล้อ หรือว่ากระบะอ่าก็มีครับเนี่ยฮะ ยี่ห้อต่างๆรุ่นต่างๆนะครับนะ ก็มาเลือกได้เลยนะฮะ เขาไอดีนะฮะ เขาไอดี header header ก็อยู่ทางนี้นะครับ header นี่ header นะครับ อ่าหรือว่าพวกสิบล้อนะฮะ สิบล้อหกล้อครับ อยากได้เก่าญี่ปุ่นนะมือสอง อ่าเทอร์โบมือสองนะ อ่าแล้วก็มีให้นะครับ รับประกันหนึ่งเดือนนะฮะ รับประกันหนึ่งเดือนนะฮะ มีปัญหานี่โทรมาได้เลยเปลี่ยนลูกใหม่ให้ได้เลยครับ อ่า สายหมกสายโม เนี่ยถ้าสายหมกสายโมสายโมต้องช่างเบนซ์เลยนะ ต้องช่างเบนซ์เทอร์โบซิ่งเนี่ย สายหมกสายโมนะครับติดต่อช่างเบนซ์ได้เลยนะครับ อันนี้ฮะก็เป็นเก่าญี่ปุ่นนะฮะ กาเลตนะฮะกาเลต โฮเซต เอช เอ็กซ์ ห้าสิบก็มีอยู่ไหนไม่รู้
แต่แต่ถ้าเปลี่ยนก็ดีเนาะ
นี่นะครับที่อยู่ใกล้ๆหรือไม่ใกล้ก็แล้วแต่นะฮะ อยากจะเอารถมาให้ ติดตั้งเทอร์โบนะครับติดต่อได้เลยนะครับซอมิว ซอมิวเบอร์เมื่อกี้แหละนะฮะ
ใกล้พอไหม
เออ <laughs> พอแล้วสวยแล้ววันนี้พอแล้ว
โอเควันนี้แค่นี้เนาะงานเยอะ
ครับครับครับไปเลยครับ
<laughs> งานเยอะ
นะฮะก็ ถ้าจะซื้อถ้าอยู่ไกลทำไงก็โอนตังมานะครับแล้วทางร้านก็จะส่งให้แต่ว่าบางคนนี่อาจจะไม่เชื่อใจอะไรนะ
โอนมาก็ต้องโก
เอออาจจะไม่เชื่อใจว่าโอนมาจะได้ของหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยอยากจะไป เอ่อซื้อเองนะฮะ ก็ได้นะ ซื้อเองก็ได้ถ้าไม่ไม่อยากโอนมาเนี่ยจะไปซื้อในระบบก็ได้ครับ ก็ลองไปดูนะครับที่ Shopee ก็ได้นะครับ Shopee เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นำทางนะครับ แต่ว่า ไปเลือกร้านเองนะไปไปเลือกร้านเองนะครับอ่า อ่าดีไม่ดีหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ลองไปเลือกร้านที่เขารีวิวนะ มีรีวิวเยอะๆลองไปคลิกไล่ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบดีแม็กสามพันหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เช่น ท่อยางนะชุดสายน้ำมันไหลกลับเนี่ยก็ลองไปไล่ๆดูใน Shopee นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ ในในในใต้คลิปนะครับ ในคำบรรยายนะครับ นะครับโอเคนะครับ